บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ข่าวดีหลังสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมพม.โดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้และในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ชั่วโมงละหกสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเลยนะคะใครบ้างจะได้รับสิทธิ์กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการฟังด่วนเลยค่ะข่าวดีจากทางกระทรวงพม.แจ้งข่าวดีออกมารับปีใหม่ไทยยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ด้วยจริงๆส่วนใครบ้างจะได้รับสิทธิ์เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเปิดเผยว่าตอนนี้กรมส่งเสริมและก็พัฒนาชีวิตคุณภาพคนพิการแจ้งข่าวดีรับปีใหม่ไทยหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษามีการประกาศปรับเพิ่มค่าตอบแทนให้กับผู้ช่วยคนพิการเป็นชั่วโมงละหกสิบบาทแนะนำให้พี่น้องประชาชนที่สนใจนะคะรีบลงทะเบียนอบรมขั้นพื้นฐานได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะเป็นการยืนยันเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้มีการรายงานจากกรณีที่นายโชคชัยวิเชียรชัยยะอธิบดีกรมส่งเสริมพัฒนาชีวิตคนพิการกรณีราชกิจจานุเบกษามีการประกาศเผยแพร่จากกรมส่งเสริมพัฒนาชีวิตคนพิการเรื่องอัตราค่าตอบแทนในการช่วยเหลือคนพิการและก็รายการค่าตอบแทนอื่นที่จัดให้บริการผู้ช่วยผู้พิการฉบับที่สามลงวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเนื้อหาสาระสำคัญว่าจะมีการประกาศจากสำนักงานส่งเสริมและก็พัฒนาชีวิตคนพิการนะคะแห่งชาติและก็เกี่ยวกับอัตราค่าตอบแทนในการช่วยเหลือผู้พิการเป็นไปอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเองค่ะซึ่งข้อหนึ่งนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ช่วยผู้พิการเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้พิการนะคะสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันที่สำคัญในชีวิตหรือว่าในการดำรงชีวิตให้จ่ายค่าตอบแทนในอัตรารายละชั่วโมงละหกสิบบาทวันละไม่เกินหกชั่วโมงว่าไม่เกินเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงค่ะถ้าหากตีเป็นวงเงินก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยโดยประกาศกรมส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในเรื่องอัตราค่าตอบแทนในการดูแลช่วยเหลือผู้พิการและก็รายการค่าตอบแทนอื่นที่มีการจัดการให้บริการช่วยเหลือผู้พิการฉบับที่สามนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นวันละหกชั่วโมงหรือว่าไม่เกินเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงนะคะหรือว่าชั่วโมงละหกสิบบาทค่ะในอัตราค่าตอบแทนนะคะตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานจริงซึ่งถึงเวลาสิ้นสุดในการปฏิบัติงานซึ่งระยะเวลาในการปฏิบัติงานมีเศษของชั่วโมงเกินครึ่งชั่วโมงให้ถือว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะปัจจุบันนะคะผู้ช่วยคนพิการทั่วประเทศจำนวนอยู่ที่ สองพันห้ ห้าสิบสี่ คนทำหน้าที่ในการช่วยเหลือคนพิการเฉพาะบุคคลที่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะได้แล้วก็ดำรงชีวิตได้เพราะฉะนั้นนะคะฝากไปประชาสัมพันธ์เลยนะคะใครที่สนใจก็ติดต่อไปได้ที่กระทรวงพมค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สองศูนย์เจ็ด หรือว่าสายด่วนพมได้เลย หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีในการปรับเพิ่มอัตรานะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะสำหรับการดูแลช่วยเหลือผู้พิการนั่นเองค่ะจากทางพมค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ